One two three let's go เห็นเธอเดินเข้ามามันก็ละสายตาไม่ได้คนพันเธอไม่ธรรมดาจะโทรหามันคงไม่ง่าย
Pretty girl moving slow mo your body
มันมันแรงกว่า Ferrari ไปหาเธอได้ทุกที่มีแค่เธอนะ baby ขอแค่เธออย่า lazy อย่างฉันต้องมา
ได้ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอได้พอจะมา Make me crazy อย่าให้รอนั้นพอจะไป
แม่ฉันเธอ
Got the way I think about you play Disco party is so high Keep so shy we walk on back
ชอบเดินแต่ไม่ได้สัมภาษณ์เธอเต้นแต่ไม่ได้สัมภาษณ์ตกลงกับมันลงมาแค่มีคนเป็นกลางลาน
มันยังคงไม่ตามตามมันเหมือนชีวิตของเรา
เธอนั้นชอบเดินหน้าเวทีแม่ชาดีช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอนั้นพอจะไหม
ออกได้ในยามราตรี Make me crazy Please don't dance with me อย่าให้รอนะรอจะมา
แม่ชาดี I'm ready to play that shit in this game.
Can't take my eyes off you Baby do you feel it too
ชอบคนแก่เธอนั้นชอบเปิดหน้าเวที
Bad shorty ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอได้พอจะไป ออกแรงในยามราตรี Make me crazy Please don't play with me อย่าให้พอนะพอจะมา Bad shorty ดูเธอเต้นน่ารักเธอนั้นชอบแก่เธอนั้นชอบเต้นหน้าเวที
แม่ชาดีช่วยดึงเธอลงมาที
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ PROXIE ส่งเสียงมาแล้วส่งเสียงมา ทายแฟนๆอย่างเป็นทางการได้เลยครับ PROXIE เชิญครับ
เฮ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ครับ วันนี้ต้องบอกว่าเปิดเวทีแบบสดชื่นมาก ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยแต่โชกุนยืนอย่างนี้ ไม่เหนื่อยนะ
ดูสดชื่นอยู่
สดชื่นใช่ไหม
มันเย็นมันเย็นครับ
อ่ามันเป็น feeling ของความ
สดชื่น
สดชื่นและความเย็นฉ่ำถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงรู้สึกสดชื่นในขนาดนี้ครับ PROXIE เพราะอะไร เพราะ
เพราะอะไรพี่กัน
เพราะ
พี่
เพราะ
เพราะว่าเราอยู่ในงานนะครับผมงานของฮอลครับผม
นี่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 
เบาเลยเบา
และเป็น Halls Sugar Free Mint ด้วยไง
ถูกต้องครับ
มันก็เลยยิ่งเพิ่มความสดชื่นเพิ่มความมิ้นท์ใช่ไหม
ครับผม มันมิ้นไงพี่นุ้ย มัน
เพราะว่าอะไร เพราะว่าแมวคืออะไร
ฮะเพราะว่านี่ไงนี่ไงแมว cat แมทเสือ อะไรนะแมว cat แมทเสือ
ไอไอ
เสื้อ clothes
เออ
เรือนี่ boat ค้างคาว bat rat นี่หนู
นี่
คนนี่ man ผมลืมเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาต่อต่อต่อ
คนนี่ man คน คนนี่ man แผนที่ map crab นี่ปู
เออ
snake งู egg ไข่ eye ตา
เออ
ลูกอมฮอนครับผม
เออ มันได้ตรงไหนรู้ป่ะ ได้ตรงอะไร
ตอนสุดท้ายเมื่อกี้
ลูกอมฮอน ไม่ต้องเขิน
ขอโทษครับ พอดีผม
หมอ
ฝึกเขาเรียกว่าฝึกภาษาอังกฤษอยู่ครับ
เออดีมากเยี่ยมเลยปรบมือให้หมอกรหน่อยฮะ
ครับครับ
ทั้งท่อนได้ตรงไหน
ลูกอม
ลูกออนฮอน
ครับผม
จบเลยตรงนี้ <laughs> เอาล่ะวันนี้มาเรียกว่าเพิ่มความสดชื่น เรียกความสดชื่นกันตั้งแต่ต้นงานเลยสดชื่นไหมฮะทุกคน
ครับผม
USER สดชื่นไหมครับ คุณวันเสาร์สดชื่นไหมฮะ สุดๆสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นเพิ่มความสดชื่นกันอีกนิดนึงดีกว่า
ขอบคุณครับ
วันนี้มีคำถามมาให้
ครับ
ซึ่งถ้าถามแล้วเพื่อนๆในทีมจะต้องชี้กันนะ ว่าคำถามนี้เหมาะกับใคร เข้ากับใคร
ได้ครับ
เข้าใจที่พูดใช่ไหมฮะวิกเตอร์โอเคใช่ไหมฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
เออ นี่นี่นี่ เอาล่ะ เริ่มที่คำถามแรก แฟนๆช่วยกันได้นะครับ ทุกคนช่วยกันนะฮะ ถามว่าใครใน PROXIE เต้นแรงที่สุดนับ หนึ่ง สอง สาม ชี้ครับ
เฮ้ยแต่เขาก็เต้นแรงนะ
ใคร
เห็นไหม user บอกคิมใครบอกคิม
User ว่าไง user ว่าไง
ผมเหรอครับ
พี่คิมเหรอ
คิมเหรอครับ เป็นไปได้เหรอ
เห็นปะ
โอ้ คุณไม่ต้องพูดเลยวันนั้นคุณยังเอาเนคไทพาดหัวอยู่เลย
เออ
ไม่ใช่พี่คิมไม่เต้นแรง วันนั้นมันเป็นแบบว่าเลิกงานไง
เออ
ใช่ วันนี้เรามาเริ่มงานใหม่แต่เริ่มงานใหม่แล้วก็ทำให้เหมือนเลิกงานได้ฮะ
ยาม เรื่องงานยามดี
เออ
ที่สำคัญเลิกงานไม่เท่าไหร่สดชื่นอีกต่างหาก
นี่
ครับผม
ยังไงพูดต่อเร็ว
อะไรนะครับ
พูดต่ออีกเร็ว
สดชื่นสดชื่น
เพราะ
คือถ้ากี้นี้เต้นสามเอ่อเต้นนาทีเอ่อสามนาทีครับไม่พอ
อ่า
จริงเต้นได้อีกแบบโอ้หกรอบเลยครับหกเจ็ดรอบเลยครับซึ่งพี่คิมเพราะอะไร
ว้าย พูดไปเล่นไป
จะเป็นคนเดียว
รู้ไหมครับ ไม่ใช่เพราะว่าสดชื่นยาวนานยี่สิบนาทีอะ
อ่า อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เต้นได้เรื่อยๆเลยสดชื่นไม่มีหยุดเลย
อุ้ยเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
จริงครับ
เนี่ยเอา <laughs> งั้นขอดูความสดชื่นแบบเต้นแรงที่สุด กี่เปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์
พันหนึ่ง
คิม คิม for men คิม for men ครับ
อ่า
คิม for men แต่เดี๋ยวเอวที่จะควงนี่
For you นะครับ
สั่งเลยนะ
เพื่อนเพื่อนร้องได้ไหม
ไม่แต่
ได้ครับได้ครับ Bad Shawty นะ
เออ โชว์หน่อยโชว์ความเต้นแรงหน่อยฮะ
เอาท่อนไหนครับท่อนไหนดีน้องชาย
Bad ไหม
เอา Bad เหรอ
หรือว่า Oh My Lady เอ้ย Oh My Lady อ่ะ
โอ้ยวอร์มเลยวอร์มวอร์ม
วอร์มวอร์มวอร์มเอาแล้ว
โห แค่ท่ายืนก็ก็เต้นแรงกว่าผมแล้ว
เออ
Five six แล้วโอนะ five six แล้วโอนะ
มา
Five six
Oh my lady she move her body
ไอ้ไอ้ไอ้ ไปไป
ไป
she move her body
ไปไป
ไป
ออกร่าเริงในยามราตรี
เอ้า
Make me crazy Please come dance with me
อ่าอ่าอ่า นี่ไง
อย่าให้รอนะเพราะจะไม
อ่าปรบมือปรบมือ
่ โอ้
ปรบมือฮะ เจอคนเต้นแรงที่สุดใน PROXIE ไปแล้วคำถามต่อไปเตรียมตัวชี้เลยนะครับถามว่าใครลีลาเด็ดที่สุดฮะนับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม
คือ พี่นุ้ยพี่นุ้ยหมายถึงลีลาเด็ดหมายถึงแบบการเต้นหรือว่าลีลาแบบแบบไหนมันมีหลายประเภทมากเลยพี่
มันมีคือมันมีสองคำตอบอยู่ในหนึ่งคำถามฮะ
มันมีสองคำตอบ
หรอหรอหรอ
ใช่ครับพี่นุ้ย
มันต้องมันต้องยังไงดีล่ะ
เอาลีลาเด็ดดีกว่าวันเนี้ย
ลีลาเด็ดหรือว่าลีลาวงเล็บเด็ดครับ
เออ เออลีลาวงเล็บเด็ด
คือเป็นลีลาลีลาที่แบบโอ้ยลีลาอีกแล้ว เด็ดจริงๆคนนี้
อ๋อเหรอ แบบลีลาเจ้าลีลาเหรอ
เจ้าลีลา
เจ้าลีลา
เออเจ้าลีลา
เจ้าจะจ้าลีลาจ้าลีลาจ้าลี
เจ้า
วายนะจาทิงจาค่ะ
ไอ อ๋อเจ้าลีลานี่คนนี้
ครับผมยอมครับยอมครับยอมครับ
อ่า ยอมนะโอเคคำถามต่อไป
ครับ
ใครใน PROXIE หัวแตงโมที่สุด
นับหนึ่งถึงสามโอเคไหม
นับนะฮะ
มา PROXIE นับหนึ่งถึงสามโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคเพื่อน
โอเคได้
มา หนึ่งสองสาม
อ่า
แตงโม คืออย่างนี้คือนี้พี่นุ้ย
ฮะ
พี่นุ้ยอาจจะคำถามเป็น PROXIE ใช่ไหมครับพี่นุ้ย
เออใช่
แต่อยากรู้ไหมทำไมพวกเราถึงชี้พี่นุ้ยด้วย
ทำไมเพราะอะไร
พี่นุ้ยลองร้องแตงโมแตงโมแตงโมสามรอบนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
เหมือนไหมฮะ
โอเคอ๋อนี่คือที่มาที่ไปที่มาที่ไป
ครับผม
ถามคำถามสุดท้าย
เอาครับครับ
นี่
ครับ
วิกเตอร์ยืนรอเลย
ได้ครับ
ยืนรอเลย คุณเขายืนรอเฮ้ย เมื่อไหร่จะคำถามสุดท้ายนี่แบบนี้
ไม่จริงไม่จริง
เหรอถามแล้วถามว่า ใครใน PROXIE สดชื่นที่สุดฮะนับหนึ่งสองสามชี้
Everyone ทุกคนฮะหกคน
ทุกคนครับ
ยังไงอุ๊ยอุ๊ยยังไง
นี่นี่
อ่
นี่นี่โอ้โห
ดีดดีดเข้าปากดีดเข้าปาก
า
สดชื่น
ไม่
ดีดเข้าปาก
อันนี้คือโฆษณาที่ผมเคยดูตอนเด็กๆเลย
เฮ้ยพี่กันพี่กัน
เอ้ย
โอ้ยสดชื่นเฮ้ยสดชื่นสดชื่นสดชื่น
โอ้โห โอ้โห
วิกเตอร์วิกเตอร์
วิกเตอร์ไป
วิกเตอร์
พี่กิมไป
สดชื่นสดชื่น
ก่อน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 
กดอุ้ม
ไม่
อะไรอ่ะต้องเล่นด้วยเหรอ
ต่อกันเลย
ต้องเล่นด้วยเหรอ ลองผู้บริหารไหมลองผู้บริหารไหมแถวหน้าด้านซ้าย
เฮ้ย จะดีเหรอครับ
ลองดู
จะดีเหรอฮะ
มันสดชื่นถึงผู้บริหารนะคุณ
อ๋อจริงเหรอครับส่งได้
ผมอยากรู้ผมอยากรู้เหมือนกันครับพี่นุ้ย
ลองดู ลองดูคุณ
พี่นุ้ยลอง
เราส่งได้
ฮะ
พี่นุ้ยรบกวนพี่นุ้ยส่งหน่อยได้ไหมฮะ
มันมันไม่มันไม่ได้ยากหรอก แต่มันลิ้นพันนั่นเองมันไม่ได้ยากหรอก โชกุนไป
ครับคุณ
เออลองส่งความสดชื่นให้ผู้บริหารนี่นี่นี่ท่านแรกท่านแรกท่านแรกด้านซ้ายมือ
แกรอดูโชกุน ขออนุญาตนะครับผม
เออความสดชื่น
อ่าโชกุนลองโชกุนลอง
ส่งความสดชื่น
เออ
โทษนะครับ
เอ้ยเอ้ย
ว้า ว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ปรบมือให้กับท่านผู้บริหารด้วยฮะ และแน่นอนว่าต้องปรบมือให้กับ Proxie ด้วยวันนี้มาเปิดเวทีได้แบบสดชื่นสุดๆเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า Proxie จะอยู่กับเราจนจบงานนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายของงานมีเพลงมาให้ให้ฟังกันอีก
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ครับผม
ครับใช่ครับ
ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ และระหว่างทางตอนนี้จะไปไหน
ห้องพักครับ
ไปเติมความสดชื่นไงน้อง
อ๋อ ไปเติมความสดชื่นกับ Halls Sugar Free Mint สุดสุดยอด
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกคนฮะส่งเสียงดังๆให้กับ Proxie
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาละฮะ เราได้เห็นความสดชื่นจากผู้บริหารของเราไปแล้วเรียบร้อยนะครับ